สวัสดีครับ กลับมาเจอกับช่อง TaRo นะครับ แล้วก็การแกะของเล่นของสะสมจากการ์ตูน digimon กันครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง TaRo กันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้นะ เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้รับการแจ้งเตือนเสมอนั่นเองครับ เอาละฮะ อันนี้เป็นของเล่นซีรีส์หนึ่งที่ออกวางจำหน่ายมาประมาณ เนี่ย นับเป็นชุดที่สี่แล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วมันออกพร้อมกันหลายชุดแต่เพิ่งแกะถึงนะ เอาล่ะฮะ นั่นก็คือนี่ฮะ ของเล่นนะฮะ The Digimon ครับ อันนี้จะเป็นชุดที่สี่ของผมนะฮะ นั่นคือ Impulse City Set ครับ อยากย้อนความให้ก่อนเผื่อว่าใครกำลังจะเริ่มสะสมกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าก่อนหน้านี้เคยออกวางจำหน่ายชุดไหนไปบ้างแล้วนะฮะ เริ่มจากชุดแรกสุดครับ จะเป็นสามตัวนี้ฮะ มาดูกันนะครับ นั่นก็คือชุดจากการ์ตูน Digimon Ghost Game นะครับ จะมีน้องกัมมามอน มีอังโกลามอนนะครับ แล้วก็เจลลิมอนครับ นี่คือชุดที่หนึ่งครับ สามตัวนี้นะฮะ อ่ะ ใครจะหาเก็บต้องเอ่อย้อนกันนิดนึงแล้วนะ เพราะมันออกวันจำหน่ายไปสักพักแล้วครับ แล้วก็ชุดที่สองครับ ก็จะมีอากุมอนกับเบตามอนนะครับ อันนี้เป็น เออหลุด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 นี่นี่นี่ประกอบใหม่ก่อน อันนี้นะฮะ ทีราโนมอนครับ จะดูยากนิดนึงนะ อยู่ในกรงนะครับ อันนี้เป็น Metal Greymon Virus นะครับ แล้วก็ตัวนี้เพลดามอนครับ ร่างโจเกสจากภาค Zero Two แล้วก็นี่ครับเกรมอน อันนี้ก็จะเป็น วีมอนครับ อ่ะ อันนี้คือมาจากเอ่อ The Digimon Volume หนึ่ง ครับ มีทั้งหมด หก ตัว สังเกตจากสีกรงได้ Volume หนึ่ง เนี่ยจะเป็นกรงสีน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวเรามาดู Volume สอง กันว่ากรงสีอะไรนะ นี่เนี่ย ขออนุญาตจัดนิดนึงนะครับ เอาล่ะ Volume Volume สอง นะครับ จะเป็นกรงสีเทาแบบนี้นะครับ อันนี้คือ Devimon ครับ แล้วก็ตามมาด้วย เอ่อ มอนไซมอนกับนูเมมอนนะฮะ มาเป็นแพ็คคู่เหมือนกัน ชุดถัดไปนะฮะ ตัวถัดไปก็จะเป็นตัวนี้ นี่ มุเกนดรามอนครับ แล้วก็เมรามอน อ่ะ แล้วก็ตามด้วยชุดนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นดุกมอนครับ แล้วก็เป็นกิลมอนฮะ ก็ออกมาทั้งหมด เอ่อ ที่เคยแกะไปแล้วเนี่ย จะเป็น สาม ชุดนะครับ Ghost Game Volume หนึ่ง Volume สอง นะครับ แล้วก็ที่หน้ากล่องก็จะคอยระบุว่าเป็นตัวมาจากภาคไหนอย่างนี้ Adventure Adventure Zero Two แล้วก็ Tamer เป็นต้นนะครับ วันนี้ที่เราจะมาแกะก็จะเป็นของ เอ่อ The Digimon นะฮะ Impulse City ถ้านึกไม่ออกว่า Impulse City คืออะไรนะครับ ให้นึกถึงของเล่นชิ้นนี้ครับ นี่ Vital Bracelet นะครับ ก็คือตัวนาฬิกา วี บี ที่เราคุ้นเคยกันดีนะฮะ อันเนี้ยจะมากับดิมการ์ดที่ชื่อว่า Impulse City ครับ แล้วก็จะเป็นสายวิวัฒนาการของน้อง Pulsemon ซึ่งเป็นตัวละคร Exclusive ของ Vital Bracelet หรือเจ้า วี บี นั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ย มันเลยเกิดมาเป็นของสะสมชุดนี้ครับ The Digimon ชุด Impulse City Set ครับ นี่คือตัวกล่องด้านหน้าฮะ นี่ ด้านบน ด้านบนก็จะมีเหมือนเดิมคือมีร่างพัฒนาให้ดูนะครับ มี Pulsemon นะฮะ ร่าง Rookie Bulkmon ครับ ร่างแชมเปี้ยน แล้วก็ Boltmon นะฮะ ร่าง Ultimate ครับ สามตัวนะฮะ ในชุดนี้ก็ถือว่าจะมี สาม ตัวเท่ากับชุด Ghost Game นั่นเองครับ เพียงแต่ว่าตอน Ghost Game เนี่ยมันไม่มีแพ็กเกจกล่องแบบนี้มา เอาล่ะ ดูตัวกล่องมีอะไรอีกไหม นี่ด้านหลังครับก็จะมีตัวอย่างหน้าตา figure ให้ดูหน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูไปด้วยกันดีกว่านะฮะ อันนี้ก็อย่างที่บอกคือมันไม่ใช่ของใหม่ออกมาพร้อมๆกันหลายๆชุดนั่นแหละนะฮะ แต่ก็คือทยอยแกะมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อถ้าแกะรัวๆนะครับ จนมาถึงชุดที่สี่กันแล้วนะฮะ ที่เราจะมาแกะไปด้วยกัน นี่ ใครจะเริ่มสะสมก็อย่าลืมนะว่าตอนนี้มีสี่ชุดนะ นี่ฮะ เทออกมาให้หมดก่อนแล้วดูกันเลยทีเดียวแล้วกันนะ เอาล่ะ กล่องหลบไปครับ ขอปิดฝากล่องแป๊บนึงนะ ฮึบ เสร็จครับ เรามาดูตัวแรกกันก่อนเลยนะฮะ นี่มีสามตัวแบบนี้นะครับ อืม ตัวที่หนึ่งที่เราจะมาแกะกันขอเป็นน้องเล็กสุดเลย นั่นก็คือ Pulsemon ครับ นี่จาก Digital Monster นะครับ นับเป็นว่ามาจากซีรีส์ของเล่นนะฮะ The Digimon Pulsemon เนื่องจากมีตัวน้อยนิดเดียวนะครับ วันนี้ก็ไม่ต้องเร่งคลิปแกะแกะไปด้วยกันได้เลย เพราะมันมีแค่สามตัวเอง ปกติจะใช้การเอ่อเร่งคลิปหน่อย เพราะมันมีหกตัวก็คือแกะทีเดียวแล้วดูทีเดียวเลยนะครับ อ่ะ ตัวที่หนึ่งครับ Pulsemon แกะเอ่อตัวเทปใสตัดเทปใสออกแล้วก็เปิดมาได้นะครับ นี่ฮะกรงนะครับ เอกลักษณ์ของชุดเอ่อ Impulse City จะเป็นกรงสีเหลืองเหลืองเหลืองเขียวๆตามตัวน้อง Pulsemon นะครับ นี่คือตัวกรง อ่ะปัจจุบันก็คือใช้การเปิดฝากรงด้านหน้าแบบนี้นะครับ งัดออกมาแล้วก็หยิบตัว figure ตัวเล็กสุดน่ารักของเราออกมาแบบนี้ครับ นี่ตัวกรง อย่าลืมว่าตัวกรงสามารถวางซ้อนกันได้นะครับ นี่ Pulsemon ฮึบ อ๋อลืมไปว่ามีเทปใสด้วยนิดนึงเวลากรีดต้องระวังของโดนโดนตัว figure ข้างในนะครับ ตัวที่หนึ่ง Pulsemon จาก Vital Bracelet ครับ นี่เอ้ยน้องน่ารักนะฮะ มีความ Exclusive ของ วี บี นะครับ เห็นแล้วก็จะนึกถึงเอ่อ Herissmon กับ Gammamon ที่เป็น Exclusive ของแต่ละภาคเหมือนกัน นี่ Pulsemon นี่ฮะ นี่ของเล่นที่ต้องออกกำลังกายไปด้วยนะครับ ด้านบนครับแบบนี้ แล้วก็ด้านล่างครับ น้องน่ารักมากเลย Pulsemon ใครเล่น วี บี ผมว่าน่าจะชอบชุดนี้นะ นี่ครับตัวที่หนึ่ง Pulsemon ตั้งได้ไหมนะ ดูเหมือนจะตั้งไม่ได้เลยอะนะฮะ ไม่รู้จะตั้งน้องท่าไหนดี ตัวที่หนึ่งครับ Pulsemon มาดูตัวที่สองกัน ตัวที่สองขอเป็นร่างพัฒนาถัดมาก็คือแชมเปี้ยนนะครับ นี่ครับ Buckmon นะครับ เป็นร่างแชมเปี้ยนของน้อง นี่นี่หน้ากล่องอยู่ตรงนี้นะครับ แกะกัน ไม่รู้ว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่เล่น วี บี กันเยอะมากน้อยแค่ไหนนะ อิจฉามากเลย เพราะโดยส่วนตัวแล้วแบบว่าไม่สันทัดสาย วี บี เลยอะนะฮะ ตอนนี้ชีวิตก็ได้แต่ลุ้นว่า เอ้ย ครบรอบ ยี่สิบห้า ปี Digital Monster แล้วเนี่ย ขอเป็นอะไรแบบว่าแปลกๆ ใหม่ๆหน่อยไหม เช่น เอ่อ วีเพชรจอสีอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ นี่อ่ะ ตัวนี้ครับ Buckmon เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาชัดๆกันดีกว่า เปิดกล้อง ฮึบ อุ้ย ผมทำ Destroyer จริงๆเลยผมฝากกรงปลิวไปตกพื้นเลยนะฮะ อันนี้จะวางซ้อนกันได้แบบนี้นะครับ ยังไงเวลาเอ่อแกะชมกันก็ด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับ อึ๊บ อ่า นี่ครับ ตัวที่สองครับ ร่างระดับแชมเปี้ยน เฮ้ย น่ารัก นี่ สวยมากเลยอะตัวนี้นะครับ นี่บล็อกมอนครับ ดูเป็นสายต่อยออกใช้กำลังมาก นี่ หมุนรอบตัวให้ดูนะฮะ มีแผงหลังด้วยแบบนี้ บล็อกมอน นี่ ถึงจะเป็นตัวละครจากของเล่นนะครับ แต่ถ้าจะไม่ผิดก็จะมีตัวมังงะของทางฝั่งญี่ปุ่นด้วยนะ Digimon Dreamer ที่เป็นตัวละครจากภาคนี้นะครับ ด้านบนฮะแบบนี้ แล้วก็ด้านล่างครับ น่ารักจังเลย บล็อกมอน แอบเท่นะเนี่ย เห็นแล้วนึกถึงพวก เอ็กซ์ วี มอน เหมือนกัน นี่ครับ ตัวที่สองครับ บล็อกมอน อันนี้กรงของเขาแต่ที่ฝากรงปลิวไปแล้วนะฮะ ขอโทษด้วยครับ แล้วก็มาตัวสุดท้ายกันของชุดนี้นะฮะ นั่นก็คือ Bolt นะฮะ เมื่อกี้ Bulk นะฮะ นี่ Bolt นะฮะ Boltmon ร่างระดับ Ultimate ครับ นี่ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้เป็นสายตรงแบบนี้ เอ่อ อย่างเดียวนะฮะ ใครเล่น digimon ก็จะแบบว่ามีสายพัฒนาเต็มไปหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งสายสั้นๆ ที่จะเป็นระดับ Rookie จนไปถึง Ultimate มาหนึ่งเซตที่เขาขายเรา เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะทำเซตอื่นขายหรือเปล่านะครับ นี่ร่าง Ultimate ครับกับ Boltmon ฮึบ เปิดฝาเบาๆแล้วเมื่อกี้ปลิวไปไกลมาก ตกข้างตัวไปประมาณ สอง เมตรเห็นจะได้ นี่ นี่ครับ แกะกรงออกมา เก็บกรง นี่น้องนะฮะ ตัวนี้แอบเท่ อึบ อ่า มาแล้ว ตัวที่สามครับ บ a ลต์มอน ครับ เป็นระดับ Ultimate นะฮะ นี่ ดูมีแบบว่าสรีระเป็นมนุษย์มากขึ้น นี่ฮะ หมุนรอบตัวให้ดูนะครับ แบบนี้ มีผ้าโพกหัวด้วย ด้านหลังสีสันสวยนะครับ ชุดนี้ นี่ สาย วี บี น่าจะชอบกันนะ ด้านบนครับ แล้วก็ด้านล่างแบบนี้นะฮะ ตัวที่สามครับ บ a ลต์มอน นี่ อ่ะ ครบเป็นที่เรียบร้อยกับ สาม ตัวชุดนี้นะครับ ได้แก่ Pulsemon Rookie นะฮะ Bulk เอ่อ Bulkmon นะครับ Champion แล้วก็ Boltmon นะฮะ ที่เป็น Ultimate ครับ ขอบคุณมากครับ แต่ย้ำนิดนึงว่ายังมีการประกาศชุดที่ เอ่อ จะเป็น เอ่อ The Digimon World สาม นะฮะ ที่หน้ากล่องหน้าเขาเรียกว่าตัวหลักของกล่องชุด สาม จะเป็นตัวโอเมกามอน แล้วก็ชุดที่สี่ ครับ ที่จะเป็นเบลเซบูมอนด้วยที่ประกาศออกมาแล้วนะครับ เผื่อว่าใครจะตามเก็บตอนนี้โดยเบื้องต้นแล้วก็ต้องมีต้องเรียกว่าผ่านมาทั้งหมดกี่ชุดแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็โวเอ่อโวสามกับโวสี่ก็จะเป็น ห้า กับ หก นะครับ ออกมาทั้งหมด หก ชุดแล้วนะ The Digimon แป๊บเดียวเองนะครับผม อย่าลืมไปตามหาสะสมกันนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ